ท่วมหนักขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมท่วมยาวเลยอ่ะ
ช่วงนี้มันต่ำมะ โอ้
น้ำมีระบายน้ำมาจากหลังคาอีกโอ้โห แต่ว่ายาวไปถึงสำนักงานพ่อใช่ไหม
ใช่
ดูดูดู ท่อระบายน้ำก็ระบายไม่ได้เรื่อง ตรงนู้นอีกด้วย
โอ้โหดูมัน เทศบาลท่วมเลยเหรอ
นี่เหรอ
อืม
โอ้ท่วมอย่างหนักเลย ดีนะ ดีนะที่เทศบาลสร้างสูงขึ้นมานิดหน่อย
อืม
ไม่งั้นท่วมเข้าไปเลย นี่มันสระว่ายน้ำหรืออะไรกันเนี่ย โอ้
เนี่ยมาชวนผู้ว่า โอ้โห
นี่ทำไมต้องไปเบาๆล่ะ ทำไมทำไมไม่ไปเร็วล่ะ
ไปเร็วไม่ได้
ทำไมไปเร็วน้ำเข้าเครื่อง
น้ำจะเข้าเครื่องไง
เหมือนได้ยินเสียงน้ำตรงเนี้ยเลย ได้ยินไหมเนี่ย
อืม ด้านข้าง โอ้สวนลม น้ำมันล้นเข้าไปใน คลองแล้วเนี่ย
นี่ ยังไม่ได้ล้นเลย เอ๊ะ เป็นเพราะฝนตกดูดิเกือบล้นออกมาน้ำในคลองเนี่ย ดูดู ดู
เหรอ
น้ำล้น
เออ
เออ ไม่ใช่มันมาจากฝนตกเนี่ย ดูน้ำเกือบทะลักออกมา น้ำเข้าสำนักงานพ่อไหม
ไม่รู้อ่ะ น่าจะเข้าไปแล้วน่ะ
ว่าปีนี้เป็นปีแรกใช่ไหมที่น้ำท่วมยาวเลย
เออ
ดูดิเข้าบ้านหน่อยนี่เข้าบ้านแถมน้ำแรงต่างหาก
อืม ร้านผลไม้
ดูดู ดูดูเสียหายหมดเลยผ้าอะไร
รถคันนี้จอดดับหรือเปล่า
เป็นตกหนักมาก เป็นทางล่ะ
โอ้ล้นเข้าไปสำนักงานพ่อป่ะ
ล้นไปนิดนึงดิ ดูจะกลับได้ไหม
โอ้ มอไซค์ออกมาได้แล้ว
ทำไมเหรอ ไม่ได้ล้นเนี่ยเออ เออยาวเลยเนาะ ดูยิ่งเกือบล้นเข้าไปใช่ไหมเนี่ย ดูนี่รถที่ไปเร็วนะ
สามแยกต้นสัก
ยาวเลยเนาะ ล้างล้อรถด้วย
เนี่ย เออไปล้างรถไป